สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้จะเป็นตอนที่ 2 ของการใช้งาน Web Service ใน Excel นะครับสำหรับตัวอย่างในวันนี้จะเป็นเรื่องของการใช้ตัว Web Service จาก openweathermap.org นะครับซึ่งจะเป็นตัว Web Service สำหรับหาข้อมูลพยากรณ์อากาศนะครับโดยเราสามารถที่จะระบุชื่อเมืองเข้าไปได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับผมมีลิงก์อยู่ตรงที่เซลล์ B3 นะครับลองคลิกดู ลิงก์ตัวนี้นะครับจะเป็น Web Service ซึ่งจะ return ตัว XML ออกมานะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับจะเป็นข้อมูลพยากรณ์อากาศของกรุงเทพมหานครนะครับ อย่างเช่นบอกว่าเนี่ยค่าณตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 31.51 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด อุณหภูมิสูงสุดนะครับ พระอาทิตย์ขึ้นกี่โมงตกกี่โมงนะครับ แบบนี้เป็นต้นนะฮะ คราวนี้ลองมาดูนะครับว่าลักษณะเช่นนี้เราจะเขียนตัว XPath เพื่อดึงแต่ละส่วนของการพยากรณ์อากาศออกมาได้ยังไงบ้างนะครับ คราวนี้มาดูวิธีการใช้งานนะครับ เริ่มต้นมาผมก็บอกว่าจะต้องมี Web Service ก่อน ก็พิมพ์ว่าเท่ากับ Web Service ของตัว B3 เราก็จะได้ตัว XML ออกมานะครับ เหมือนกับด้านขวามือเลยนะครับ คราวนี้มาดูโครงสร้างของมัน อย่างเช่นผมต้องการเอาตัว country ออกมาก่อนละกันนะครับ country ผมจะต้องเขียนตัว XPath ยังไงเพื่อที่จะเอาตัว country ออกมานะฮะ ผมต้องเริ่มต้นด้วยการใส่เครื่องหมาย single quote เข้าไปนะครับ ไม่เช่นนั้นแล้วผมจะไม่สามารถพิมพ์ตัว slash เข้าไปได้นะครับ อย่างเช่นอันนี้ผมพิมพ์ slash เข้าไป พิมพ์คำว่า current นะครับ ซึ่งเป็นโหนดตัว root บนสุดนะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า city นะครับ แล้วก็ถัดจาก city ก็เป็น country นะลองดูนะครับ อันนี้ก็คือตัว path expression ก็คือเริ่มต้นมาผมบอกว่าให้ค้นหาเริ่มจากตัว current ตรงนี้ แล้วจาก current นะครับ ก็มีตัวลูกของมันอันแรกก็คือตัว city นะครับ จาก city ก็ค่อยมาหา country ซึ่งเป็นตัวลูกของ city อีกทีหนึ่งคราวนี้ลองมาดูนะครับ ผลลัพธ์ ผมก็พิมพ์ว่า FilterXML ผ่านค่าตัวนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็ผ่านตัวนี้นะฮะ เห็นไหมครับ ผมจะได้รหัสตัว th ออกมา จริงๆ แล้วตัว FilterXML ผมจะพิมพ์แบบนี้ก็ได้นะครับ FilterXML แล้วพิมพ์ว่า Web Service ของตัว B3 ถัดมาผมก็ใส่ตัว path expression เข้าไปในนี้ได้นะครับ พิมพ์เข้าไปแบบนี้ก็ได้ city/country ได้คำตอบเหมือนกันนะครับ แต่นี่เพื่อการ demo ให้ดูผมว่าผมควรจะแยกส่วนที่เป็น XPath ออกมานะครับ เราเอาสูตรลิงก์เข้าไปดีกว่า คราวนี้มาดูตัวถัดมานะครับ หากผมต้องการเอาตัว country นะครับ ผมจะเขียนแบบนี้ก็ได้นะครับ ผมต้องมี double slash นะครับ แล้วก็บอกว่า country double slash หมายความว่าผมต้องการหาตัว tag ที่ชื่อว่า country นะครับ โดยไม่สนใจว่า country อยู่ตรงไหนของตัว document นะครับ ลองดูนะครับ ผม FilterXML ผ่านค่าตัวนี้เข้าไป แล้วก็ผ่านค่าตัวนี้ เห็นไหมครับ ผมก็ได้ออกมาเหมือนกัน คราวนี้ลองดูนะครับ อย่างเช่นผมต้องการเอา city name นะครับ ตรงนี้มี city แล้วก็มี name อันนี้ต้องทำความเข้าใจกับตัว XML นิดหนึ่งนะครับ ในตัว XML เราสามารถที่จะใช้วิธีการแบบที่เรียกว่าเป็นการกำหนด attribute ให้กับ tag แล้วก็กำหนดค่าให้กับ attribute อันนั้น อย่างเช่นตัว id หรือว่า name อย่างนี้นะครับ ถือว่าเป็นตัว attribute นะครับ ซึ่ง attribute จะต้องอยู่ภายใต้ tag ใด tag หนึ่งนะครับ อย่างเช่นตัว id กับ name เป็น attribute ของตัว city นะครับ ส่วนตัว coordinate นะครับ ก็จะเป็นตัว element ของ city โดยที่ในตัว coordinate นะครับ ก็จะมีตัว longitude แล้วก็ latitude ซึ่งเป็นตัว attribute ของ coordinate อีกทีหนึ่ง ในการที่จะเข้าถึงตัวที่เป็น attribute นะครับ เราต้องทำแบบนี้นะครับ สมมุติผมต้องการเอาตัว name แล้วกันนะฮะ ผมต้องมาพิมพ์ตรงนี้นะครับ พิมพ์ว่า city นะครับ แล้วใน city นะครับ ก็คือ name จะอยู่ภายใต้ city ผมจะต้องนำหน้าด้วยเครื่องหมาย at sign นะครับ ในการระบุตัว attribute จากนั้นนะครับผม FilterXML ของตัว C5 กับตัวนี้นะครับ path ของเรา เห็นไหมครับ เราก็จะได้ตัว Bangkok ออกมา หรือว่าถ้าผมเปลี่ยนตัว name เป็น ID นะครับ เห็นไหมครับ ผมจะได้ 1609350 ออกมา อันนี้คือวิธีการเอาตัว attribute นะครับ หรือว่าผมต้องการเอาว่ากรุงเทพนะครับ ที่ตั้งอยู่ที่ latitude longitude เท่าไหร่ ผมก็สามารถพิมพ์แบบนี้ได้ ผมพิมพ์แล้วก็ตัว lon หนึ่งครั้ง แล้วอีกอันหนึ่งก็ lat แล้วผมก็สร้างสูตรนะครับ FilterXML ตามนี้ตัวนี้ แล้วก็อันนี้นะเห็นไหมครับ ผมก็จะได้ตัว longitude นะครับ อยู่ที่ 100.52 นะครับ latitude ก็ FilterXML อ๋อตรงนี้ผมพิมพ์ตรงนี้ผิดนะครับ ต้องมี slash อีกอันหนึ่งนะฮะเห็นไหมครับ 13.75 คราวนี้มาดูนะครับ temperature นะครับ เราจะเอาอุณหภูมิปัจจุบันเอาได้ยังไงนะครับ สามารถใช้วิธีนี้ได้ก็คือ temperature นะครับ แล้วก็ slash ตามด้วย add value นะฮะ FilterXML ตัวนี้ของตัว XPath อันนี้ เห็นไหมครับ 31.51 สรุปง่ายๆนะครับ ถ้าเป็นตัว attribute เราจะต้องมีการใช้ตัว at sign นำหน้านะฮะ หากเป็นตัว element นะครับ เราไม่จำเป็นต้องมี at sign นำหน้า คราวนี้ลองมาดูเทคนิคการเขียนอันนี้เพิ่มเติมดีกว่า เรามาทำความเข้าใจตัว API ที่เราใช้นะครับ ใน API อันนี้นะครับ เราจะดูนะครับ พอเราเห็นตัว HTTP มาแล้วให้สังเกตตัวเครื่องหมาย question mark อันแรกนะครับ จะเป็นส่วนเริ่มต้นของสิ่งที่เราเป็น query string เพื่อผ่านค่าเข้าไปให้กับ API อย่างเช่นในที่นี้นะครับ พอมีตัว question mark แล้วมีตัว Q แล้วก็เท่ากับ Bangkok นะครับ ถัดมาให้เลือกแสดงผลว่าให้ output ออกมาเป็นแบบ XML unit เป็นแบบ metric ก็คือออกมาเป็นแบบ Celsius นะฮะ คราวนี้ผมสามารถที่จะสร้างสูตรขึ้นมาโดยที่ให้ผู้ใช้สามารถเลือกชื่อเมืองนะครับ แล้วตัว API ก็จะทำงาน ผมสามารถแก้ตัวโค้ดอันนี้ได้เป็นแบบนี้นะครับ สมมุติว่าตรงนี้นะครับ ให้ผู้ใช้เลือกชื่อเมืองแล้วกัน สมมติภูเก็ตพิมพ์ตรงนี้ ในตัวนี้ผมก็จะสร้างโค้ดอันใหม่นะครับ แล้วก็มาแก้ตรงที่เป็น Bangkok ก็จะเปลี่ยนเป็นเชื่อมด้วย A3 แบบนี้ แล้วก็เชื่อมด้วยตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไปจน จบ นะฮะผมก็จะได้เป็นสูตรอันนี้ขึ้นมานะครับ อันนี้สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังนะครับตอนใช้ Excel ในกรณีที่เราเคยมีตัว Hyperlink อยู่ก่อนแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะผูกสูตรเข้าไปนะครับ ลองดูนะฮะ ผมคลิกเข้าไป นะฮะ ก็ยังเป็น Bangkok อยู่ดี ทำไมไม่เป็นภูเก็ตนะฮะ ทั้งที่สูตรตรงนี้ของเรานะครับ โชว์ว่าภูเก็ตไปแล้วนะฮะ เพราะว่าครั้งแรกที่ผมสร้างนะครับ ตัว Excel จะกำหนด Hyperlink ให้กับเซลล์ B3 ไปแล้ว ซึ่งเราสามารถตรวจสอบได้โดยมาที่เซลล์ที่เราต้องการตรวจสอบนะครับ แล้วกด Ctrl K 1 ครั้ง ดูนะครับ พอกด Ctrl K 1 ครั้ง Hyperlink นี้จะ associate เข้ากับ address อันนี้นะครับ ที่เขียนว่า Bangkok อยู่เลยตรงนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมต้องทำก็คือการ remove ตัวลิงก์นี้ออกไปนะครับ คือไม่ต้องการให้ B3 ไปลิงก์เข้ากับ address ใดนั่นเองนะฮะคราวนี้ผมเอาตัวนี้ออกละนะครับ หากผมต้องการที่จะทำให้ตัว B3 นะครับ มีสภาพเป็น Hyperlink ผมสามารถทำได้ดังนี้นะครับ คือโดยปกติแล้วเซลล์ที่ประกอบขึ้นมาจากสูตรนะครับ อย่างเช่นเซลล์นี้นะครับ คือมีสูตรก็คือการเชื่อมค่าเข้ากับ A3 เนี่ย จะไม่สามารถเซต Hyperlink ได้นะครับ วิธีการทำนะครับ เราต้องมาใส่คำว่า Hyperlink เข้าไปข้างหน้า Hyperlink ก็คือตัวฟังก์ชันนะของ Excel แล้วผมก็ใส่วงเล็บปิดให้ถูกต้อง เห็นไหมครับ ตอนนี้มันจะกลายเป็นมีขีดเส้นสีฟ้าๆละ แล้วผมสามารถคลิกตัวนี้นะครับ เพื่อเปิด Hyperlink ได้ เห็นไหมครับ จะเป็นจังหวัดภูเก็ตนะฮะ แล้วก็ Latitude Longitude สังเกตตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ค่าตัวที่เราเคยเขียน XPath เอาไว้นะครับ ก็จะกลายเป็นของภูเก็ตละ อ่ะ คราวนี้ลองมาดูเทคนิคเพิ่มอีกสักหน่อยหนึ่ง สมมตินะครับ ผมต้องการที่จะสร้างตัวลิงก์เพื่อให้ผู้ใช้คลิกแล้วไปเปิดแผนที่ออกมาดูได้ด้วยนะผมจะทำยังไงนะครับ สมมติว่าผมมีลิงก์สำหรับใช้ในการแสดงตัวแผนที่ออกมานะครับ โดยผ่านค่า latitude แล้วก็ longitude เข้าไป ดูตรงที่ B9 นะครับ ตรงที่ B9 ผมสามารถเขียนสูตรได้แบบนี้นะครับ ตัวนี้ผมผ่านค่าตัว latitude นะครับ เข้าไปก่อน แล้วถัดมานะครับ ตามด้วยคอมมา1อัน แล้วผ่านตัว longitude แบบนี้ แล้วผมใส่ว่า hyperlink เข้าไปนะฮะ แล้วคราวนี้ผมคลิกนะครับ ตรงนี้สังเกตนะครับ ตอนนี้ Google ก็จะโชว์ตำแหน่งที่ตั้งของจังหวัดภูเก็ตขึ้นมานะครับ ตรงนี้คือภูเก็ตนะเดี๋ยวผมซูมเอานะครับเห็นไหมครับ นี่คือจังหวัดภูเก็ต คราวนี้มาดูอีกสักนิดหนึ่งนะครับ สมมุติว่าผมต้องการให้ผู้ใช้สามารถคลิกเพื่อดูรายละเอียดการพยากรณ์อากาศอีก 5 วัน 7 วันข้างหน้าผมจะทำยังไงนะครับ ผมก็จะมีลิงก์อีกอันหนึ่งนะครับ ลองมาดูวิธีการใช้ลิงก์ตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นของ Open Weather Map นะครับ อันเดียวกับที่เป็นคนเขียน API อันนี้ นะฮะ โดยที่สิ่งที่เราต้องทำนะครับ ก็คือการผ่านค่า City ID เข้าไปให้นะครับ ตรงนี้นะครับ สมมุติผมมี City ID อยู่ที่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ ลองดูตัวอย่างนี้ ผมเขียนโค้ดไว้แบบนี้นะครับ http นะครับ สุดท้ายตามด้วยตัว City ID ของ ภูเก็ตนะฮะ แล้วก็แปลงตัวนี้ ให้เป็น Hyperlink คราวนี้ดูนะครับ พอผมคลิกตรงนี้นะก็จะไปเปิดตัวเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ แล้วก็โชว์นะครับ ข้อมูลการพยากรณ์อากาศของจังหวัดภูเก็ตนะครับ เป็นรายชั่วโมงอะไรว่ากันไปนะครับ รายวัน อีกกี่วันข้างหน้านะฮะ เห็นไหมครับ ความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการใช้งาน Web Service นะครับ ก็จะเป็นประโยชน์ต่อการเขียนแอปพลิเคชันของเราค่อนข้างมากเลยนะฮะ สำหรับเนื้อหาของ Web Service ตอนที่ 2 ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ แล้วพบกับตอนต่อไปในโอกาสถัดไป สวัสดีครับ